สวัสดีครับ จากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ถ้ามีนาฬิกาน่าสนใจเนี่ยที่พี่เห็นว่ามันโอเคนะก็จะมารีวิวให้ฟังกันนะครับผม ตัวนี้ ดูเรียบๆเนี่ยแต่คือพี่อยากรีวิวนาฬิกาพวกนี้มากเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ คือนาฬิกากลุ่มพวกนี้มันเป็นกลุ่ม Casio Edifice ประเภทสเปคที่ว่าวัสดุเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับผม เน้นดูเวลาอย่างเดียวนะครับผมงานผลิตดี ราคาไม่แรงเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับต้องบอกมันไม่ค่อยมีนานๆหลายปีเนี่ยมันจะเปิดลายผลิต ออกมาทีหนึ่งนะฮะ ตัวหลังสุดนี่ น่าจะมี 5-6 ปีก่อนนะแล้วก็หมดแล้วก็ไม่มีการผลิตอีกเลย มาตอนนี้กุมภาพันธ์เนี่ยมันเปิดตัวรุ่นใหม่มานะครับพี่เห็นปุ๊บนี่พี่รู้เลยเฮ้ยตัวนี้นี่มันโอนะมันขายได้แน่นอนเพราะว่า1วัสดุดีกว่านาฬิกาพันกว่าบาทแน่ๆนะไอเนี่ยคือมันมาสเปคดีกว่า2คือขนาดเนี่ยมันเป็นขนาดไซส์ปกติอ่ะ คือใช้งานใส่ได้ทั่วๆไปอ่ะแล้วมันหน้าตามันดูแบบใส่ง่ายไงใส่ไปออกงานใส่ทำงานติดต่องานอะไรเงี้ยคือไม่ได้สปอร์ตจ๋าไงคือผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ คนทำงานก็ใส่ได้คนวัยรุ่นที่อยากใส่นาฬิกาดูเป็นทางการมันก็ใส่ได้คือนาฬิกาประเภทนี้มันจะครอบคลุมกินอาณาบริเวณค่อนข้างกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นพี่มั่นใจว่ารุ่นนี้จะขายดีมากนะครับผม มาตอนนี้มาให้ทำรีวิวเนี่ยมา3แบบนะครับมีสายเหล็ก2แบบกับสายหนัง1ตัวนะครับผม ตัวนี้นี่ใช้รหัสนะครับEFV 100 D Doc -1 นะครับผมเป็นกลุ่ม Casio Edifice ตอนมาทีแรกก็ประทับใจเลยนะครับพอมาลองเล่นดูเอ้ยมันมีบางอย่าง หลบอยู่อ่ะหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับมายม ในการปกติเกรดพวกนี้มันจะดึงออกใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ไงตัวนี้ถ้าทำเป็นเกลียวเว้ยเนี่ย คลายออกมา คือปกติมายมเกลียวเนี่ยเด้งมาละ จะใช้สำหรับนาฬิกาส่วนมากจะเป็นสเปคนาฬิกาดำน้ำนะครับ200 เมตรอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ใส่มาในกลุ่มนาฬิการาคาไม่แรงอะพี่ค่อนข้างงงนิดนึงนะแต่มันช่วยเรื่องของประสิทธิภาพในการกันน้ำแล้วก็ จิตวิทยานิดนึงด้วยพี่ว่านะคือ มันคือไอ้กันน้ำสเปคเขา100 เมตรอยู่แล้วนะแต่ว่าคือพอเราใส่มายมเกลียวมาด้วยมันทำให้ดูเหมือนมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่างั้นดีกว่านะ2คือ การทำเกลียวดีนะอันนี้ต้องยอมรับว่าการทำเกลียวดีเพราะว่าปกติเวลาดูนาฬิกาการขึ้นงานดีไม่ดีดูลงมายมเกลียวด้วยนะก็คือพอเรากดเข้าไปนะ แล้วหมุนเข้าไปเนี่ย ถ้ามันหมุนง่ายๆคือหมุนแล้วมันตรงเป๊ะมันเข้าเนี่ยเงี้ยถือว่ากลึงงานอะไรมาดีตำแหน่งดีนาฬิกาบางยี่ห้อ ใส่เข้าไปเนี่ยบางทีหมุนแล้วมันจังหวะมันไม่ได้มันนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยไอ้นี่ค่อนข้างถือว่าดีนะทำงานออกมาดีมากนะครับผม จุดเด่นมันอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ ตรงพรายน้ำเนี่ยตรงเนี้ยเข็ม แล้วก็ตรงช่องบอกเวลาเนี่ยค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเวลากลางคืนมันจะเห็นง่ายแต่เดี๋ยวค่อยลองดูอีกทีนะครับ ใส่ความเป็นสปอร์ตมาด้วยเห็นไหมฮะตรงนี้นี่ตรงเข็มสั้นเนี่ยเห็นไหมทำเป็นเหมือนลูกศรเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนลูกศรยาวๆเนี่ยมันไม่ทื่อๆเป็นสี่เหลี่ยมหรือหัวตันๆแบบนาฬิกาสมัยก่อนไงอันนี้มันจะดูดีนะครับผมนะ เขียนไหมเขียนตรงนี้ด้วย กันน้ำ100 เมตร water resistant 100 เมตร Casio Edifice วัสดุเป็น stainless steel นะครับสเปควัสดุบริษัทนี่ แต่ก่อนตรงบานพับเนี่ยมันจะใหญ่ๆนะฮะเป็นใหญ่ๆตอนนี้ดีไซน์ใหม่ให้มันเล็กลง ก็ดูเขาเรียกว่าดูกระทัดรัดดีอ่ะหมายถึงว่ามันดูไม่เถอะทะแต่พอมันเล็กลงมันก็จะเลยเหลือรูให้ขยับแค่2รูนะฮะเราก็ต้องมาตัดสายมากขึ้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะ แต่ข้อสายค่อนข้างจะมีให้ตัดเยอะนะน้ำหนักเบานะ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรซับซ้อนนะครับตัวเรือนไม่หนามากนะ เราจะเรียกว่าไม่หนามากก็ไม่ได้นะดูจากทรงแล้วก็มาตรฐานนะไม่ใช่ไม่หนาหนาประมาณมาตรฐานทั่วไปนะครับ มีตรงนี้ดูตรงขอบเนี่ยมันเหมือนมันนูนขึ้นมานิดนึงด้วยเนี่ยตรงนี้ดูเก๋ดีเหมือนกันนะ ขนาด อันนี้แหละหลอกตาพี่ ตอนหยิบมาที่แรกเนี่ยพี่เข้าใจว่าขอบถึงขอบเนี่ย คือดูปุ๊บอ่ะให้มันนาฬิกาไซส์มาตรฐานนี่นะ แต่พอเมื่อกี้ลองวัดดูนะจากขอบนี้ถึงขอบนี้นะไม่รวมไม่ยมนะขอบซ้ายถึงขอบขวาไม่รวมไม่ยมวัดได้40เฮ้ยทำไมมันดูเล็กมันเล็กไม่ใช่มันดูเล็กมันเล็กเลยล่ะ แต่ทำไมคือวัดมันเล็ก คือพอเราวัดเนี่ยวัดจากซ้าย ไปจนถึงขอบตรงเนี้ยไม่รวมมายมนะวัดที่40ซึ่งปกติในการทั่วไปมันจะวัดได้ประมาณ42 43ไง ถ้าถามว่าคือมันเล็กกว่านิดนึงแต่ทำไมเวลาดูตัวจริงมันไม่เล็กอะนะเพราะว่าอย่างนี้ครับ กระจก มันคว้านมาใบใหญ่แผ่นใหญ่ต้องเรียกกระจกมันคว้านมาเป็นแผ่นใหญ่นะ คือปกติกระจกนาฬิกามันจะประมาณ33 33.5อะไรเงี้ย334อะไรเงี้ยไอ้นี่กระจกนี่35เลยนะครับก็คือกระจกแผ่นมันใหญ่แต่ว่าตรงขอบมันเล็กกว่าเพราะฉะนั้นทำให้มันใช้พื้นที่ได้เต็มที่ฮะคือหน้าจอตรงนี้มันดูได้เต็มตา แล้วก็ขอบมันทิ้งไว้นิดเดียวเพราะมันขอบมันไม่มีอะไรมันขัดเงาเฉยๆไง นะครับก็คือเป็นความฉลาดของการออกแบบคือขนาดพอมันไม่ใหญ่มากเนี่ย น้ำหนักมันก็เบาตามไปด้วยนะครับก็คือใส่ได้ง่ายนะครับคนข้อมือกลางๆอะไรเงี้ยใส่ง่ายนะ มี3 4เดี๋ยวค่อยลองมีบอกวันที่ด้วยนะครับเราปรับวันที่ได้จากการคลายมยมเราตั้งเอานะอันนี้ ลายนะเนี่ยจะเป็นลายเหมือนลายเต้าหู้อะไรเงี้ยป้องๆ ผลิตที่ไหน ในนี้ตรงนี้ไม่มีเขียนไว้นะครับผมไอ้ตรงสติกเกอร์ทับไว้ก็ไม่มีก็ทับไว้แต่ปกติเขาจะเขียนไว้ตรงขอบนอกนี่ไม่ได้ระบุไว้นะครับพี่ไม่เห็นนะครับว่าเขียนไว้ที่ไหนนะผลิตอะไรแต่ปกติก็ผลิตอยู่2ที่ครับคือในกากลุ่ม Casio Edifice ก็คือเนี่ย ผลิตที่ไทยแลนด์กับ China นะครับเป็นหลัก2ที่แต่นี้ไม่รู้ว่า plant อยู่ที่ไหนนะอันนี้คือตัวแรกนี่หน้าดำนะครับผม จะดูสีที่2นะครับสักครู่ อันนี้สวยน้ำเงินคือเป็นน้ำเงินเข้มนะเข้มเลยไม่ใช่อ่อนน้ำเงินเข้มแล้วมันไปตัดกับไอ้ตรงเข็มวิเนี่ยเป็นสีแดงไง เข็มวิสีแดงแล้วตรงเนี้ยคำว่า water resistant 100 เมตรนี่ก็เป็นออกอมแดงๆส้มๆหน่อยนะครับ แล้วตรงไอ้พายน้ำเนี่ยเวลามันยังไม่โดนแสงมันออกขาวๆเพราะนั้นมันเหมือนสีธงชาติไง น้ำเงินขาวแดงตัวนี้ดูสวยสีน้ำเงินเนี่ยสวยส่วนตัวพี่นะแต่บางคนอาจจะชอบสีพื้นๆสีดำแต่พี่ชอบสีน้ำเงินมากกว่านะน้ำเงินสวยมากนะตัวจริง งานดีนะงานดีใช้ได้ ตัวเนี้ยอันนี้ขัดด้านมานะครับขัดด้านมา หัวสายนี่ประมาณ20 มิลนะเดี๋ยวลองวัดดูให้อีกทีนะเดี๋ยวเราวัดดูกัน มะยมตรงหัวมะยมนี่ เป็นคำว่า edifice เป็นสัญลักษณ์ก็เป็นสัญลักษณ์นะของเขานะครับเนี่ยเป็นโลโก้ เรือนสุดท้ายครับเป็นสายหนังนะครับ หน้าดำครับเข็มวินาทีเป็นสีแดงนะครับนี่ตัวนี้ น้ำหนักยิ่งเบาไปอีกเพราะว่ามันเป็นสายหนังนะวัสดุเหมือนกันนะครับตัวเรือนนะเหมือนกันหมดแต่เปลี่ยนแค่สายนะ อันนี้ฝาหลังเนี่ยของที่ร้านเป็นของประกันศูนย์ CMG หมดนะครับทุกเรือนเราออกใบกำกับภาษีหมดนะฮะเพราะว่าทุกเรือนเนี่ยมาจากบริษัทเราไม่ได้หิ้วมาขายเองนะครับเสียภาษีให้รัฐบาลหมดนะครับมีใบรับประกันกล่องคู่มือเป็นสินค้าใหม่แกะกล่องทุกเรือนนะครับอยู่ในสต็อกหมดนะครับ อันนี้สาย สายนี้นิดนึงนะครับนิ่ม แต่ไม่เขาเรียกว่านิ่มแต่มันไม่ย้วยนิ่มนิ่มแล้วมันยืดหยุ่นเรียกกันเนี่ยนิ่มแล้วมันยืดหยุ่นเพราะมันจะมีสายหนังบางประเภทมันจะอาบเงาแล้วมันจะตึงๆหน่อยใช่ไหมไอ้นั่นนะพี่ไม่ชอบพี่ว่าเวลามันโดนบ่อยๆแล้วมันยับง่ายไอ้นี่มันจะนิ่มๆหน่อยนะครับเนี่ยหนาไหมกลางๆไม่ถึงกับหนามากนะสาย นิ่มหัวสายดูหัวสายนิดนึงเป็นสีขัดเงานะครับ ข้างหลังเขียน stainless steel ในตรงหัวนะ มีปอกให้2ปอกนะครับผม ตัวนี้ รวมๆพี่ว่าใส่แบบใส่หนังนี่ใส่แบบลำลองก็ได้นะน้ำหนักเบา ใส่ง่ายคือทรงประเภทนี้มันใส่ง่ายแล้วก็ วัสดุมันดีราคามันไม่แรงราคามันไม่แรงมากนะครับซื้อเป็นของฝากก็ดีซื้อให้แฟนซื้อให้ผู้ใหญ่ใส่ได้แล้วผู้ใหญ่ก็ใส่นาฬิกาพวกนี้นะครับหรือว่าซื้อให้วัยรุ่นซื้อให้คนพิเศษเนี่ยได้คือกลุ่มพวกนี้ยังไงก็หมดเร็วไปเร็วครับใช้ไม่ผิดหวังหรอกนาฬิกากลุ่มพวกนี้นะ แล้วก็การกันน้ำ100 เมตรของ Edifice ค่อนข้างดีมากคือพี่ขายมานี้แทบไม่มีเคลมเรื่องกันน้ำเลยนะมันถือว่าระบบกันน้ำทำมาดีมากนะ เดี๋ยวเรามาลองดูพรายน้ำกันดีกว่าเนาะ พรายน้ำนะครับเห็นไหมครับเขียวขึ้นมาหมดเลยนะฮะเนี่ย ดีครับพรายน้ำถือว่าดีมากนะครับผม เนี่ยเขียวขึ้นมาหมดเลยทุกอันเลยนะฮะ ชัดมากครับพรายน้ำใช้ได้ผ่านเลยครับพรายน้ำนะอันนี้ดีถือว่าดีมาก เดี๋ยวลองดูบนมือนิดนึงแต่มือพี่เล็กนะอันนี้หน้าดำนะครับผม เดี๋ยวดูหน้าน้ำเงินนะครับ อันนี้หน้าน้ำเงินหน้าน้ำเงินนะสวยครับ แต่ก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้สายหนังนะครับขออนุญาตไม่ล้างสายนะครับเพราะหนึ่งก็คือข้อมือพี่เล็กมากล้างสายมันก็ใส่ได้ไม่เต็มที่นะครับผมแล้วก็ไม่อยากให้สายมันยับนะครับ นะฮะสายหนังหน้าดำสายดำนะครับ ที่เด่นอีกจุดหนึ่งนะครับช่องวันที่ฮะช่องใหญ่มากนะฮะเนี่ย คือเห็นเต็มตานะตรงเนี้ยไม่ได้เล็กเล็กๆนะอันนี้ใหญ่นะถือว่าใหญ่ใช้ได้ตรงช่องวันที่อ่านง่ายนะคือตัวเลขก็ค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวลองหมุนดูนะว่าเป็นตัวเลขอื่นจะใหญ่ไหม อันนี้เลข8ใหญ่เต็มตาเลยล่ะ ดึงมาจังหวะหนึ่ง เนี่ยเลข9โอ้เลขใหญ่ฮะใช้ได้ตัวเลขวันที่ใหญ่นะคนมีอายุนี่อ่านง่ายแน่นอนวันที่เนี่ยนะตัวใหญ่ไม่เล็กนะครับดี โอเคเลย มายมก็ถือว่าดีมากนะที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เข้าเกี่ยวง่ายเป๊ะนะครับวัสดุดี คุ้มราคานะ ขอบตรงนี้ขัดเงานะสวยดี คือถ้าเกิดทำให้มันเล็กกว่านี้หน่อยเนี่ยตรงนี้มันจะไม่สวยนะเพราะว่าอย่างนี้ตรงเนี้ยมันทำเป็นแอ่นขึ้นมามันดูหนานิดนึงเนี่ยถ้าไปทำตรงนี้เล็กเนี่ยมันจะไม่แมทกันเนี่ยมันไม่พอดีกันทำเล็กนะมันจะดูตลกอันนี้ทำให้มันดู slope แล้วมันหนาขึ้นนิดนึงก็จะดูขึ้นมือแล้วก็สวยดีนะ ถือว่าออกแบบได้ง่ายแต่ลงตัวดีกว่านะอย่างนี้ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตรงสาย ตรงเนี้ยมันหักเข้าหากันเนี่ย มันเวลาใส่ตรงเนี้ยไอ้ลักทุลักเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะแล้วสายตรงเนี้ยมันหักเข้าหากันด้วยเพราะนั้นคนข้อมือไม่ใหญ่อะเวลาใส่อะมันสายมันไม่ตัวเรือนนาฬิกากับสายมันจะไม่เกิดอาการเขาเรียกว่าโก่งไงนาฬิกาบางพวกมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะโก่งๆเนี่ยพอมือเล็กใส่แล้วมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันดิ้นไปดิ้นมาได้เพราะว่ามันไม่ลงมือพอดีเพราะมันโก่งแต่รุ่นนี้สายมันหักเข้าหาตรงนี้ เห็นไหมมือเล็กๆก็ยังใส่ได้เนี่ยเห็นไหมใส่แล้วก็จะเข้าพอดีมือคือรับกับข้อมือไปเลยนะไม่ได้โก่งเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ข้อมือไม่ใหญ่ใส่ง่ายตัวนี้นะ แต่ถ้าข้อมือใหญ่มากมากเลยอ้วนๆเนี่ยคือสายนะมันยาวพอนะเนี่ยมันยาวพอแหละเพียงแต่ว่าขนาดหน้าปัดมันไม่ได้ใหญ่มากไงถามว่าใส่จะใส่ได้แต่ว่าก็อยู่ที่ชอบหรือเปล่าเท่านั้นเองมากกว่านะ เมื่อกี้ก็ดูครบไปทั้ง3แบบแล้วนะครับ มีหน้าดำหน้าน้ำเงินแล้วก็สายหนังหน้าดำนะครับผม ขนาดที่เมื่อกี้บอกไว้ก็คือขนาดตัวเรือน40นะครับ หัวสายเมื่อกี้พี่ติดไว้ใช่ไหมครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยววัดให้นะครับเอาวัดจากตัวสายเหล็กก็ได้เนาะตัวนี้ น่าจะ20นะลองดูฮะ ใช่ หัวสาย20มิลนะครับ ขนาดไม่ใหญ่หัวสาย20เท่านั้นเองนะฮะไม่ใหญ่มาก นั่นนะครับ อยู่ที่ว่าชอบสไตล์สีไหนนะครับ สีดำ สีน้ำเงิน หรือว่าสายหนังนะครับ ก็ถามว่าดีไหม พี่ว่าคุ้มราคามากกว่านะ อาจจะไม่แพงไม่ใช่อาจจะไม่ได้เท่ากับนาฬิกาสวิสแพงๆอยู่แล้วเพราะราคามันไม่กี่พันนะครับผม แต่ถ้าถามว่าใช้กับชีวิตประจำวันทั่วๆไปเนี่ย ใช้สัก 6-7 ปีเบื่อแล้วเปลี่ยนเนี่ย อันนี้คุ้มมาก ไม่แพงนะ ไม่แพง คุณภาพดี เครื่องค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเครื่องใช้ถ่านธรรมดานะครับผม มีวันที่ให้ครบ มีพรายน้ำ คือทุกๆอย่างที่จะต้องใช้ครบหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นได้ตัวนี้ถือว่าเล่นได้นะครับ น่าจะขายดีมากด้วยนะครับ ในช่วงของปีนี้นะครับ ของน่าจะขาดตลาดนะครับ ยังไงถ้าสนใจก็ มาดูตัวจริงที่ร้านได้นะครับ ร้านตอนนี้ย้ายแล้วนะฮะ ย้ายมาอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี 19 นะครับผม เปิด 10 โมงเช้า ปิดไม่เกิน 5 โมงครึ่งนะครับ เปิดทุกวันนะครับ จะสั่งทาง LINE ทาง Facebook ทาง IG อะไรก็ได้นะครับ แผนที่ร้านเนี่ยเราปักหมุดไว้ใน Facebook ใน LINE ใน IG ในทุกทางเข้าไปดูในนั้นได้นะครับผม โอเคครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ที่พี่วันนี้มาแนะนำเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นนาฬิกาที่ดีมากเรือนหนึ่งนะครับ น่าเล่นใช้ได้ เปิดปีมาก็เจอของดีเลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงาน ถ้าไม่รบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ เผื่อมีรีวิวเพิ่มมาอีก เดี๋ยวจะได้เห็นรีวิวขึ้นมานะครับ แต่ของพี่เนี่ยคือ อยากจะเน้นนิดนึงนะครับ คือถ้าตัวไหนน่าสนใจจริงๆอ่ะพี่จะทำแล้วกันนะ คงทำทุกตัวไม่ไหวหรอกครับ ก็คือดูตัวไหนแบบเฮ้ยมันโอเคอ่ะนะ พี่จะทำให้ดูแล้วกันนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ ติดตามผลงานพี่มาตลอดหลายปีนะครับ ไว้เจอกันผลงานครั้งหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ จากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้า สวัสดีครับ